ครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พ่อชื่อพ่ออะไรครับพ่อ
นายอุบล สายแววผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
ครับ
ตำบลขามใหญ่
ครับ
อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
ผมอยากสิทราบประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับหมู่บ้านครับ
มาก่อตั้ง เออ
บ้านหนองมะนาวเดิมมีผู้คนสองคนคือ ท้าวไชยสิทธิ์ ไชยสิทธิ์ กับท้าวไชยสาร ซึ่งอพยพออกมาจากเวียงจันทน์ ข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาตั้งพื้นฐานอยู่ดงอูเพิง ก็คือแยกดงอูเพิง ซึ่งปัจจุบันก่อนเป็นเมืองอุบล ก่อนเป็นจังหวัดอุบล แล้วก็ตั้งใหม่เป็นจังหวัดอุบล ซึ่งรวบรวมคนสมัครขึ้นตั้งหมู่บ้านใหม่ ชื่อว่าบ้านหนองมะนาว ปกครองแบบพี่น้อง และมีการเปลี่ยนแปลงภายในหมู่บ้านมาเรื่อยๆ และได้เป็นตั้งหมู่บ้านแยกออกจากชุมชนของเมืองแต่สมัยแต่ก่อนนะ เพราะว่ามาอยู่แล้วก็หลายคนขึ้นไปแล้วก็ตั้งเป็นหมู่บ้าน และบ่สามารถทราบได้ว่าตั้งมาตั้งแต่ พ.ศ. เท่าใด แต่ประมาณว่าสองร้อยขึ้น
แต่หนูก็ฟังเบิ่งติล่ะ ไชยสิทธิ์
ใส่สิทธิ์เด้อ
เออ กับท้าวไชยสารนั่นหนู
เจ้า
ปีจักว่าจักปีบ่ลูกว่า
เจ้าต้องไปย้อนไปอีกว่าเมืองอุบลตั้งพ.ศ.
<laughs> ย้อนไปอีก หลายปีกว่านะ
ก่อนเจ้าอนุวงศ์
คือสิเป็นพันปีคือเพิ่นว่าบ่จักล่ะ <chuckles> แม่น
ก็ประมาณนั้น
และในนามขุนขามเป็นผู้นำชุมชนรุ่นแรกของชาวบ้านหนองมะนาว ขุนขามนี่คือเป็นขุนคือสมัยก่อนคือกำนัน
ครับ
แม่นบ่แล้วมาตั้งเป็นขุนขามที่ได้รับการตั้งเป็นหมู่บ้านเป็นทางการ จนได้มาจนถึงปัจจุบัน ผู้ใหญ่บ้านของบ้านหนองมะนาว ผู้ที่หนึ่งคือตำบลขุนขามคือพ่อขุนขามขุนขามคือขุนนางทางราชการของสมัยก่อน สองนายจำปาไพเราะ สามนายเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนี่บ่แม่นชื่อเปลืองเด้อ
หือ
ชื่อเปลี่ยน
เหรอ
เปลี่ยนเจริญนิต
อืม
แล้วก็นายมีสายแววผู้ที่สี่ผู้ที่ห้านายบัวใหญ่ใจหาญที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน และนายทองดีขันโทนายจำรวยใจหาญนายอุบลสายแววก็คือพ่อแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นนายอุทิศแดงทนช่วงนั้นมันเป็นสมัยห้าปี
ครับ
เพราะว่าช่วงห้าปีช่วงอ่านมาก่อนนั่นคือสมัยหกสิบปี และปัจจุบันคือนายอุบลสายแววคือพ่อนี่ล่ะ
อืม
ครับ
อืมการตั้งหมู่บ้านก็บ่ทราบได้ว่าตั้งพ.ศ. เท่าใดประชากรรุ่นแรกก็ก็คงจะบ่มากมาย
อันนี้เป็นหยังคือตั้งชื่อหนองมะนาวนี่
บ้านหนองมะนาว เป็นหมู่บ้านดั้งเดิมที่ติดกับหนองน้ำหนองน้ำคือหนองนาว ซึ่งสะดวกต่อการทำมาหากินในสมัยนั้นอุปโภคบริโภค ชาวบ้านเรียกว่าต้นมะนาวอยู่หนองนาวต้นมะนาวมันหลาย แต่ก่อนน่ะหมู่บ้านหนองมะนาวมันเป็นหมู่บ้านใหญ่เริ่มตั้งแต่พู้นสวนสัตว์
บ้านใหญ่
ครับ
เห็นสวนสัตว์เห็นเนาะ
ครับ
ตัวนั้นก็เป็นเขตของหนองมะนาวแล้วมาแบ่งเขตปกครองมาอีกเป็นสองหมู่บ้าน เป็นบ้านหมู่สิบสามบ้านหนองบัว บ้านหนองมะเขือ บ้านหนองมะเขือคือโซน อั่น สวนสัตว์นี่แหละเออก็มาแบ่งเอาแต่ที่ชุมชนหนองมะนาวมันสิเหลืออยู่แคบลงประชากรก็ยังหลายพัน
ครับ โอ้
สองร้อย
หลายอยู่
พันสามแล้ว
พันสามร้อยซึ่งเป็นประชากรแอบแฝงอยู่ประมาณสองร้อย
อืม
ประชากรโดยกำเนิดที่ขึ้นกับชุมชนเองเนี่ยก็ประมาณพันเอ็ด
ก็หลังคาเรือนบ่
ประชากรแอบแฝงคือที่เขาย้ายมา
ครับ
ย้ายมาอยู่ใหม่
ย้ายมามาอยู่แล้วเขาก็หนีหรืออยู่ตลอดก็บ่แม่นคนพื้นเพ
ใหม่
ครับ
เขาเอิ้นพื้นเพหรือพื้นบ้าน
ได้เบิดนั่นล่ะ
<laughs> เออ
มันมันคนตะวีตะกอ
<chuckles> เออ
เออ
จำนวนหลังคาเรือนก็หกร้อยกว่า
เนี่ยประวัติอั่นผู้อั่น ผู้เป็นผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ในนี้ล่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณลูกหลานมา เล่นมาเยี่ยมมายามมาศึกษา อั่น ประวัติของหนองมะนาวเอง
ครับพ่อชื่อพ่อหยังครับ
เอ่อ บุญมีแห่งธรรม
ครับ พอดีว่าอยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับศาลเพิ่น
เออ
ศาลปู่แสนเสนา
อืม
ครับว่าเพิ่นมีความเป็นมาแนวใดครับพ่อ
เพิ่นก็มาหมายความว่าเพิ่นก็มาอยู่นี่ก็จักมาแต่ยามปีใดพศใดแล้วมาก็เป็น ผู้บ้านผู้เมืองหนองมะนาวมานี่แต่ดึกดำบรรพ์มาพุ่นแหละ เกิดมาก็เห็นโลด
ครับ แต่กี้เพิ่นอยู่หม้องนี้เลยอยู่บ่ครับ
บ่ครับช่วงแรกเพิ่นอยู่พุ่น
ศาล
เห็นบ่เสาปูนเก่าๆนั่นหม้อง
ครับ
มันอยู่อันนั้นมันก็เลยย้ายเพิ่นมานี่แต่แต่สมัยก่อนสิเป็นแบบ เฮ็ดเป็นอีหยังเขาเอิ้นมันเฮ็ดเป็นไม้นะโครงไม้แล้วก็มุงสังกะสีธรรมดาเฮ็ดบันไดขึ้นน่ะ
ครับ ศาลไม้ ครับ
อยู่หม้องเสาปูนเก่าๆน่ะ ได้เอาออกมานี้ สมัยออกมานี่กับปีนี่นี่นี่พศอีหยัง
สองห้าสามเก้า
นี่ล่ะย้ายเพิ่นออกมา
สามเก้าครับ เป็นเงินหนึ่งพันหนึ่งหมื่น สามพัน เก้าบาทครับ
น่ะนี่ล่ะสมัยแต่นี่ล่ะ
อั่น มีพิธีที่เกี่ยวข้องทางสงฆ์นำแม่นบ่ครับ
คือคือคือสิมีแต่แต่ช่วง สงกรานต์
ครับ
ก็คือวันที่สิบหกอันเมษา สิม่วนพระมามาสันจังเพลอยู่นี่เขาเอิ้นตบประทาย
ครับ
สงน้ำเพิ่น ในวันที่สิบหกเมษา ทุกปีแล้วก็ สิมีเดือนสาม เดือนสามนี่สิมีอัน ประเพณีลาบไก่เลี้ยงผู้ตาฝากลาบกันที่หัน กับพี่น้องมาก็มาเอาถ้วยมายายนี่นั่นนี่แข่งกัน นี่เดือนสาม แล้วก็เดือนหกสิมีเลี้ยงหมู เดือนหกเป็นเลี้ยงหมู ประเภทนี้มีเท่านี้แค่นี้ล่ะอยู่
ปั้นองค์เพิ่นนี่ ผู้ใดเป็นผู้ปั้นครับ หรือว่า
โอ้ตัวนี้จ้างเขาเจ้าตัวมาจากเจ้าขุนทั้งบันตำบลหนองขอน พ่อจะจำอยู่นี่ก็ เสียชีวิตไปแล้วประมาณ สามคน
โอ้ ถือว่าหลายคนอยู่เดะ
สามคนน่ะบ่คือคือ ผู้บ่ทันได้เสียชีวิตก็มีอยู่นี่นี่ผู้หนึ่ง คือผู้เป็นพ่อของของพ่อนี่ก็เราได้เป็นอยู่สองเทื่อ เราเราอายุหลายแล้วอายุเก้าสิบกว่าปีแล้วก็เลยเศร้าให้ลูกมาลูกเป็นแทน มาเป็นพ่อใหญ่จ้ำแทนเพิ่นก็นี่เข้าปีที่ห้านี่ล่ะเป็นมานี่ ประวัติมันก็ มันก็จักสิว่าจังไดเนาะเนาะก็เกิดมาก็เห็นโลด
ก็ส่ำเป็นผู้ปกปักรักษา
เบ้อเป็นผู้ผู้บ้านผู้เมืองเขาเอิ้นอิหยังก็
บ้าน ปึงเมือง ครับ
ผู้จำคืออั่น ศาลอิหยังจัก ที่จังหวัดอุบลเรานั่น
ศาลประสิทธิประสงค์ ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองก็เป็นแบบนั้นนี่ก็ศาลเพิ่นเป็นรักษารักษาสามหมู่บ้านเรา หนองมะนาวหนองบัวหนองมะเขือ
ครับ
สมัยแต่กี้เป็นบ้านเดียวกัน
ครับ
บ้านประชากรมันหลายก็ได้แยกกันออกไปเป็นบ้านหนองบัวเป็นบ้านหนองมะเขือ แต่ว่าก็วัดเดียวกันโรงเรียนเดียวกันศาลนั่นเดียวกัน เพียงแต่ประชากรมันหลายมันเพิ่มขึ้นก็ได้แยก
แยกบ้าน
แค่นั้นน่ะแม่น
แต่ตำบลเดียวกันแม่นบ่ครับ
แม่น
ตำบลอิหยัง
ตำบลขามใหญ่ เทศบาลตำบลขามใหญ่
ครับ พออยู่อยู่เดะ พ่อ พ่อเอง
ฮะ
ไทบ้านก็บ่มีอิหยังรบ
บ่บ่บ่เขาเอาก็เคารพศรัทธาเคารพนับถือเพิ่นอยู่
ครับ
มันก็เว้าบอกอยู่จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันเชื่อกันเบิดบ้านว่าง่ายๆเชื่อฮอดมาแต่คนทางไกลเด้อก็เดะ
ครับ
นี่ บ่ว่าผู้นี่บ่ได้ยินข่าวกันซากันไปเรื่อยๆจั่งซี้นะต่อปากต่อปาก ก็เลย ชื่อเพิ่นก็เลยดังไปแหน่
หน้าที่ของการเป็นพ่อจ้ำมีอิหยังแหน่พ่อ
มีหยังก็มีคือ ประเพณีก็คือลางเทื่อเขามาบนมาบาเขามาเอิ้นมาก็พาเขาเฮ็ดเขาว่า ก็มาแก้บนก็พาเขาเว้าเขาว่าพาเขาเฮ็ด ก็จั่งก็มีเท่านี้ล่ะบ่มีหยังยาก
บ่ บ่ได้ถือศีลถือหยังบ่
บ่บ่
บ่มีของ
ก็เอาความเว้าเราน่ะเว้าเอาโลดบอกเพิ่นโลด เอาความเว้านั่นเว้าเอาแต่ว่าเขาเจ้าก็มากันหลายพวกมาบาขายที่ขายนาขายรั้วขายสวน
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.